สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคน วันนี้มา Hands-on HP Pavilion 2015 ดีไซน์ใหม่สเปคสูงสวยจับใจกันอีกสักนิดหนึ่ง โดย HP Pavilion 2015 มาพร้อมกับความเจ๋งด้วยการออกแบบใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนตำแหน่งของพอร์ตทั้ง USB 3.0 2.0 SD Card Reader แล้วก็ HDMI ให้สวยงามและใช้ได้สะดวกยิ่งขึ้น ส่วนความบางก็บางลงกว่าเดิมแถมยังมาพร้อมบอดี้แบบ Unibody สีสันที่สวยงามแบบใหม่ถึง 4 สี แถมสีสันตรงคีย์บอร์ดนี่ก็ถือว่าเป็นแบบใหม่ไม่ซ้ำใครครับ โดยโทนสีไล่เฉดจากสีเงินไปทางสีดำสวยงามและเด่นสุดๆ ส่วนสเปคก็จัดเต็มเป็น Intel Core i7 broadwell พร้อมการ์ดจอ GT 940M รวมไปถึง RAM DDR3L 8 GB แล้วก็หน้าจอแสดงผลแบบ Full HD พร้อมยังติดตั้ง Windows 8.1 ลิขสิทธิ์แท้ที่สามารถอัปเกรดเป็น Windows 10 ได้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น HP Pavilion 2015 ยังมาพร้อม service ขั้นเทพอย่าง HP Smart Friend ที่รับเครื่องซ่อมถึงบ้านและคืนเครื่องที่ไหนก็ได้ในประเทศ กู้ข้อมูลฟรี 1 ครั้ง แล้วก็บริการ call center ให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ระบบเสียงก็ยังปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ รวมถึงสามารถยังเล่นอินเทอร์เน็ตได้อย่างจุใจทุกที่ทั่วไทยและทั่วโลกผ่าน Wi-Fi อย่าง iPass ที่มีจุด hotspot มากกว่า 18 ล้านจุดทั่วโลก โดยที่ไม่ต้องเสียเงินแล้วก็ต้องสมัครสมาชิกใดๆ เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจไม่น้อยเลยครับสำหรับ notebook รุ่นใหม่อย่าง HP Pavilion 2015 ยังไงเพื่อนๆที่สนใจก็รอดูรีวิวฉบับเต็มจากทางทีมงาน NotebookSPEC TV เร็วๆนี้ครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe หรือจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ